กราบสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเนาะ มื้อนี้เขยภูไทพากินพาเที่ยวได้โอกาสมาถ่าย พ่อใหญ่ขายกับข้าวรถเข็นเนาะ มื้อนี้มาเที่ยวกับข้าวรถเข็น แล้วมาดูกันเลยมาชมกันเลยว่ามีหยังเนาะ ห้ยลูกค้าไปใส่เมิดคนขายไปใส่เมิดเนี่ย โอ้พัฒนาเลยเนาะ ดูดบุหรี่ไฟฟ้า โอ้ยกับข้าวมีเยอะแยะเนี่ยนี่ไงลูกค้ามาแล้วคนหนึ่งนี่ มีต้มยำต้มแซ่บ ปิ้งไก่อ่อมหมู ป่นปลาซิวป่นปลาป่นกบ ไก่ย่างหมูย่าง วันหนึ่งนี่ยังไม่ทันมีคนมามันตอนนี้มีแล้ว มีน้ำตกหมู นี่คือพ่อค้า อาชีพสร้างรายได้พี่น้องนี่ นี่คืออาชีพสร้างรายได้ <laughs> นะ เรามาดูกันว่าเพื่อนๆที่ทำงานเราจะเอาอย่างเนาะ กับข้าวกับข้าว เรามาแอบดูแอบถ่าย เป็นตาแซบอยู่เด้อเนาะ มื้อนี้มีแววบ่กินกับข้าวบ่ เอาเอาคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยพี่น้อง
กดไลค์กดติดตามแล้วเด้อ
เออกดไลค์กดติดตามให้แน่
คลิปไป
เออกดแชร์ไปนำ เดี๋ยวจบสำนี้ก่อนหาซื้อกับข้าวก่อนนี่ เออเข้าไปเข้าไปอยากเป็นคนดัง <laughs> มาเพิ่มอีกแล้วพนักงาน เติมน้ำมันน่ะนี่ บางจากบางจาก ฝากกดติดตามน้ำแน่ สำนี้แล้วพี่น้องบ๊ายบาย